งานแถลงข่าวชายสี่คอร์ปอเรชั่นเปลี่ยนใหม่เพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ปี หกหก กำไรโต หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นการ transform ในรอบ สามสิบ ปีสู่การเป็นสตรีทฟู้ดมหาชนของทุกคน ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวจากร้านรถเข็นข้างทางป้ายสีเหลืองตัวหนังสือสีแดงเขียว ตำนานธุรกิจแฟรนไชส์อาหารมีสาขามากกว่า สี่พันห้าร้อย สาขา พร้อมแบรนด์สตรีทฟู้ดในเครืออีก หก แบรนด์ได้แก่ ชายสี่พัด ชายใหญ่ข้าวมันไก่ พันปีบะหมี่เป็ดย่าง อาหลีหมี่ฮาลาล ไก่หมุนคุณพันและลูกชิ้นทอดโอ้ my god ยังมีแบรนด์น้องใหม่ที่ซื้อเข้ามาเสริมแกร่งธุรกิจอีก สอง แบรนด์คือก๋วยเตี๋ยวเรือเสือร้องไห้กับบริดดีเซิร์ตบาร์ไม่เพียงเท่านี้ยังมีอาหารสำเร็จรูปพร้อมปรุงพร้อมทาน ภายใต้แบรนด์ชายสี่โกรวัตถุดิบสดใหม่ส่งตรงจากศูนย์ผลิต เจ็ด แห่งทั่วทุกภาคของประเทศ ชายสี่ transform ธุรกิจครั้งใหญ่ผ่าน สี่ กลยุทธ์หลักประสิทธิภาพการผลิตประยุกต์ใช้เทคโนโลยี บริหารต้นทุนอย่างฉลาดและปรับโครงสร้างการบริหารงานทำให้ปี หกหก ยอดขายและกำไรเติบโตก้าวกระโดดจากปี หกห้า ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปี หกเจ็ด ตั้งเป้ายอดขาย หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท กำไรโต สิบเปอร์เซ็นต์ รายได้หลักมาจากชายสี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมตั้งเป้าเปิดสาขาจาก สี่พันห้าร้อย เป็น หกพัน สาขา ก่อนขยายแฟรนไชส์ในฟิลิปปินส์และขายบะหมี่สำเร็จรูปในญี่ปุ่นช่วงต้นปี หกแปด เคล็ดลับมัดใจลูกค้าของชายสี่อยู่ที่บะหมี่เส้นสดไม่ใส่สารกันบูด สูตรน้ำซุปต้นตำรับหาทานง่ายทุกหัวมุมถนน ราคามิตรภาพใครๆก็ทานได้ จึงเป็นที่มาชายสี่ดีที่เส้นเด่นที่ซุปนั่นเอง เพื่อนๆที่เคยกินชายสี่บะหมี่เกี๊ยวรสชาติเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อเทียบกับร้านอื่น คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ
ปรับปรุงเรื่องกระบวนการเรื่องของการบริหารต้นทุน หรือว่าการเรื่องของการพัฒนากำลังคนเนี่ยจะเห็นว่ากำไรปีที่ผ่านมาเราโตขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปีนี้จะเป็นปีที่เราทำในเรื่องของการทำ business expansion เยอะขึ้นทั้งเรื่องของธุรกิจที่เป็นแฟรนไชส์เองหรือว่าธุรกิจที่เป็นร้านอาหารซึ่งเป็นหน่วยธุรกิจใหม่เรื่องพวกนี้จะทำให้เราเติบโตก้าวกระโดดทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศในการทำธุรกิจต้องบอกว่าพอเราทำเองอาจจะโตช้าถ้าเกิดเรามีแบรนด์อื่นเข้ามาใน family ของเราเนี่ยก็มองว่าเรื่องพวกนี้จะเป็นทำให้เราเติบโตอย่างรวดเร็วก็มีศักยภาพอยู่แล้วพอมาอยู่กับพวกเราเนี่ยเราเอามาเปิดสาขาเพิ่มขึ้นมาขยายธุรกิจมากขึ้นการทำ business model ใหม่ให้กับเขาจะยิ่งเป็นตัวที่ทำให้โตเร็วทั้งสองฝ่ายครับแล้วก็ทำให้กำไรเราหนาขึ้นด้วยธุรกิจที่เป็นสตรีทฟู้ดนะครับจะเห็นว่า ticket size ไม่ได้สูงมากพอ ticket size ไม่สูงมากเนี่ยเราก็เลยไม่ได้กระทบเยอะเท่าไหร่ถ้าเทียบกับแบรนด์ร้านอาหารใหญ่ๆร้านอื่นซึ่งก็มองว่าพอเป็นธุรกิจสตรีทฟู้ดมันก็เลยส่งเสริมให้เรายังอยู่ในธุรกิจอาหารได้แล้วก็ยังโตต่อเนื่องได้ครับค่าเราในหน้าร้านตรงชายสี่บะหมี่เกี๊ยวเขายังใกล้เคียงกับของเดิมนะครับชามหนึ่ง สี่สิบถึงห้าสิบ บาทเริ่มต้นถ้าเคยพิเศษก็ หกสิบเจ็ดสิบ ก็แล้วแต่พื้นที่วัตถุดิบสูงขึ้นครับต้องบอกอย่างนี้แต่ว่าพอเราทำในเรื่องของการทำ cost optimization เนี่ยมันก็เลยทำให้เราบริหารต้นทุนหลังบ้านได้แล้วก็ไปกระเทือนแฟรนไชส์ซี่หน้าร้านน้อยลงมันก็เลยทำให้เรายังสามารถยืนราคาได้อยู่ครับเราเน้นเรื่องคุณภาพพอเรื่องคุณภาพเนี่ยคนอื่นก็ต้องบอกว่าสู้เราไม่ได้พอรสชาติสู้ไม่ได้เรื่องอาหารเนี่ยมันก็เรื่องที่รสชาติถูกไหมครับเราก็เลยไม่ได้กลัวตรงนั้นเราก็มองว่าเรายังขยายได้ต่อเนื่องครับรสชาติกับเรื่องคุณภาพเป็นที่ตั้งครับสตรีทฟู้ดยังไงก็ยังโตครับผมมั่นใจ เพราะว่าอาหารทุกคนก็ยังทานอยู่นะครับพอเป็นสตรีทฟู้ดเนี่ยมันก็ซื้อง่ายขายคล่องทานง่ายโตแน่นอนครับเรื่องการแข่งขันทุกคนแข่งขันกันเดือดอยู่แล้วนั้นคนที่บริหารต้นทุนได้เก่งก็จะเป็นคนที่อยู่ได้นานบริหารต้นทุนบวกคุณภาพด้วยนะครับหลายๆเจ้าเนี่ยพอผมเห็นบางท่านทำแล้วก็พอมีปัญหาเรื่องต้นทุนก็ไปลดคุณภาพมันก็เลยทำให้เขาอยู่ไม่ได้ทั้งหมดนี้มันก็เลยเป็นข้อดีของพวกเราครับพวกเราคุมพวกนี้ได้เนี่ยแล้วก็ทำให้แฟรนไชส์ซี่ของเรา สี่พันห้าร้อย สาขาเนี่ยอยู่ในคุณภาพได้เนี่ยก็เลยมองว่าเรายังโตอย่างยั่งยืนแล้วก็แบรนด์ลูกอื่นๆด้วยก็ยังเป็นเรื่องของกลยุทธ์เดียวกันครับเงินลงทุนปีนี้เรามองไว้หลักสัก ห้าสิบถึงร้อย ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราไปเจอมานะครับอันนี้เป็นในเรื่องของการที่เราไปซื้อกิจการเข้ามายังไม่นับธุรกิจต่างประเทศนะครับยังไงก็ไปได้ครับเราได้ไปลองโรดโชว์เมืองนอกหรือไปดูงานแฟรนไชส์ที่เมืองนอกมาทุกคนก็พูดถึงอาหารไทยเนาะพอเราไปคุยกับ partner เนี่ยทุกคนก็มองว่าเอ้ยทำไมเราไม่ไปสักทีล่ะก็เลยเป็นเรื่องที่สร้างความมั่นใจให้กับพวกเรามากขึ้นว่าปีหน้าพวกเราไปไปโรดโชว์แน่ๆแล้วก็มองว่าเราจะเอาแบรนด์ที่เราไปเอาเขาเข้ามาเนี่ยรวมถึงสตรีทฟู้ดของเราเองด้วยออกไปแน่ๆครับเดี๋ยวคงจะได้เห็นพวกเราในการมีร้านค้าที่ต่างประเทศอย่างที่บอกครับ partner หลายคนที่ต่างประเทศสนใจบอกว่าอยากให้เราไปปัจจัยเสี่ยงสำหรับผมมีแค่เรื่องเดียวคือเรื่องการบริหารต้นทุนครับที่มันเข้มข้นขึ้นทุกวันเพราะว่าคู่แข่งเราเยอะขึ้นอย่างที่บอกงั้นถ้าเกิดเรื่องต้นทุนคุณภาพเราควบคุมไม่ได้เนี่ยยังไงเราก็อาจจะไปช้าแต่เรื่องนี้ผมว่าผมมั่นใจนะเรื่องการบริหารต้นทุนและคุณภาพ
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด